เฮ็ดหยังเนาะ
โอ้เจ็บกับข้าวลูก
โอ้ข้าวยังเลย
เพราะว่าข้าวเวลาที่เฮาสิหุงหรือสิหาหรือว่าสินึ่งจังซี้บ่ว่าสิเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ช่างข้าวเจ้าก็เก็บข้าวเหนียวก็เก็บเพราะยามสิหุงอ่ะหรือว่ายามสินึ่งน่ะเพราะหยังเพราะว่ามันสิมีพวกเศษตะแกรงโรงสีหรือว่าเศษแกบเศษพวกดอกหญ้าจังซี้ เนี่ยมันสิปะปนกันมากับข้าวจังซี้ล่ะ
อืม โอ้มีหอดมอดพร้อม
เนี่ยบางเทื่อก็มีตัวมอดจังซี้ล่ะเฮาต้องนั่นทำความสะอาดดีๆมันเอาไป
อ๋อ
ถ้าเวลาเฮาไปหุงหรือว่าไปนึ่งน่ะแม่นเฮาสิกินแบบสบายปากมันเอาไป
เฮ้อ
แน่นี่ดิ
อืม
สิ
แขวค่อยสิบ่บินเนาะ
มันสิบ่ได้เสียลม
<laughs>
มันสิบ่ได้เสียลมเวลายำข้าวยำหยังบางเทื่อมันไปถือหินจังซี้ไปถือตะแกรงลงสีจังซี้ไปถือหิน
อ๋อ
ลงสีที่ว่าเขาสีเนี่ยมันสิมาปะปนกับข้าวเสมอ
อืม
มันต้องทำความสะอาดเรื่อยมันเอาไป
อ๋อถ้า
ถ้าคนบ่รอบคอบเนี่ยมันกินข้าวแบบบ่เป็นสุขดอกเป็นกินข้าวแบบเคิกคือว่ามันเสียอารมณ์ว่าง่ายใช่ไหม
<laughs> เออ คล้ายๆแบบว่าเก็บสิ่งแปลกปลอมออกเก็บแบบว่า
นั่นละถูกต้อง
สิ่ง อันเขาเอิ้นว่าอันตรายทางกายภาพเนาะสิ่งปนเปื้อนทางกายภาพ
เออ แม่น
อืม
นี่ละนี่ละ
วิธีการมันก็มีหลายวิธีเนาะ เราสิใช้วิธีการ ฟัดใส่กระด้งก็ได้หรือเราสิใช้วิธีการเก็บจั่งซี้ก็ได้เนาะ
ได้กันแบบโบราณกันผู้เฒ่าเขาเทศใส่แบบฟัดใส่กระด้งคือว่าสินั่นมันใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยคือว่าบ่ต้องอาศัยลงสีเขาใส่คกมองน่ะนะ
อ่า อื มอืม
คกกระเดื่องน่ะสมัยก่อนน่ะ
อ๋อ
คกกระเดื่องตำเข่าพอตำเสร็จแล้วก็ อันผู้เฒ่า คนสมัยก่อนน่ะเพิ่นสิใส่กระด้งน่ะเพิ่นสิฟัด
อ๋อ
เพื่อที่ว่าสิให้กากมันออกให้มันกระเด็นออกมันเอาไว้
อืม
คือเป็นการนั่นเก็บกากเข่าเป็นอัน เศษหญ้าใบหญ้าจังซี่ล่ะ
อ๋อได้ๆก็ได้ๆเดี๋ยวพ่อลองสาธิตขั้นตอนนี้พ่อแบบว่าเอาเทใส่กระด้งแล้วฝัดให้เบิ่งเด้อ
แต่อันนี้มันรู้สึกสิขาดเนาะ
มันก็ขาดมันก็เก่าไปเบิดละ
ตามกาลเวลามันเอาสมมุติว่า
ลองสาธิต
เฮาอันสมัยก่อนเขาบ่ใส่ลงสีเนาะเขาใส่โคกกระเดื่องตำในสมัยก่อนน่ะตำเสร็จแล้วเขาเอามาใส่กระด้งเนาะเอาใส่กระด้งจังซี่
อืม
ใส่กระด้งลักษณะแบบนี้
อืมลักษณะแบบนี้
เขาเช็ดจังซี่เขาเช็ดจังซี่เขาสิสร้างจังซี่มันเขาสิฟัด
อ่า ลองฝัดดู
บัดนี้มันอันที่ว่าสิ่งปนเปื้อนที่ว่านั่นกากเขาน่ะมันเบาเด้มันก็ต้องเด่นออกจังซี่มันเนี่ย
อืม ลองฝัดเบิ่ง
พอฟัดเสร็จแล้วเนาะเนี่ย
เอาบ่เป็นหยังดอกมันขาดก็บ่เป็นหยังฝัดเลย
จังซี่จังซี่จังซี่ อันนี้มันขาดเนี่ยฟัดแบบนี้ล่ะ
เอา
มันนี่อัน
ฝัดค่อยๆนึงติ
ฮะ
บ่คือบ่ฝัดแรงๆ
เอามันสิกระเด็นออกเนี่ยมันนี่มึง
เอาบ่กระเด็นบ่เป็นหยังดอกแรงมันค่อยเคาะใส่ลองสาธิตให้เบิ่งฝัดแรงๆเลย
จังซี่ เสียเสีย เสียจังซี่ล่ะจังซี่ล่ะ เนี่ยสมมุติว่าถ้าเฮาฟัดออกจังซี่น่ะสิ่งอันที่เป็นกากเขาที่มันเบาเขามันสิกระเด็นออกแล้วมันก็สิกระจายอ๋อพอฝัดเสร็จแล้วพอฝัดเสร็จแล้วเนาะมันกระเด็นออกเฮาก็เซาจังซี่เฮาก็เก็บไปนำเก็บเอานำเก็บเสร็จแล้วก็ฟัด
อืม อ๋อ
แล้วมันสิเบาบางไปนำเลย เออ มันสิเป็นทำนองนี้ล่ะ
อ๋อ ก็ประมาณนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าการฝัดข้าวเนาะ คันภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดกว่า การฝัดข้าวบ่ หรือหยังไทย
อันนี้ข้าวเอิ้นจั่งใดล่ะฮะ มันสิเรียกจั่งใด
โอ้ ถืกได้ เอิ้นบ่ถืกคือกันเนาะ
แต่เอิ้นบ่ถืกคือกันนะ
<laughs>
ก็คิดเบิ่งเอา ใส่กระด้งน่ะ จักว่าสิว่าในภาษาไทย แต่ว่าบ่มีคำแปลดอก แต่ว่าฮู้จู้ดอก แต่เป็นคนลาวเนี่ยเขาเอิ้นฝัด ภาษาอีสานเนี่ยนี่
อารมณ์ก็ประมาณนี้แหล้วเนาะ
ประมาณนี้ล่ะ ประมาณ